EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันถึง New Balance 993 Grey Driftwood Made in USA คู่นี้นะครับ ตามชื่อเลยนะครับว่าเป็น Grey แล้วก็ Driftwood เพราะฉะนั้นก็จะมีสีเทา แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล พวก wood เลยเนี่ยก็เป็นแบบไม้นะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ คือผมเล่าเรื่องราวคร่าวๆแล้วกัน ผมว่าคู่สีเนี้ยผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเข้านะแบบสีเทากับสีน้ำตาล แต่ว่าพอมาอยู่ในคู่เนี้ยมันกลายเป็นเข้ากันเฉยเลยอ่ะผมไปเจอคู่นี้ตอนนั้นที่เซี่ยงไฮ้นะเพราะที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยช็อป New Balance แบบรุ่นแบบเยอะมาก แต่ว่าราคามัน 9,000 กว่าบาท ผมก็เลยไม่โดนมานะแล้วก็กลับมาที่ไทยเห็นเพื่อนของเพื่อนขายอยู่เขาแบบเป็นมือหนึ่งเพราะเขาซื้อมาแล้วเขาไม่ชอบสี เขาก็เลยขายแบบไม่แพงมากอะ5,000 6,000อะไรประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็เลยซื้อมานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการรีวิวคู่นี้กันในวันนี้นั่นเองนะครับ ก่อนนี้ผมทำรีวิว 992 กันไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ 993 เนี่ยผมไม่เคยทำรีวิวในช่องเลยซึ่งแปลกมาก เพราะว่าผมมี 993 มาหลายรุ่นมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งโมเดลที่ฮอตมากในการไป collab กับแบรนด์ต่างๆ ซึ่งวันนี้ก็เลยถือโอกาสในการมารีวิวให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับ ถามว่าคู่นี้ ผมชอบอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าคู่สีเทาของ New Balance นะมันเป็นสีเทาที่มันว่าจะไปอยู่ในโมเดลไหนจะเป็นเฉดแบบเข้มขึ้นอ่อนลงเลยผมว่ามัน work หมดเลยนะครับ ผมจะเทียบกับ 992 ให้ดูว่าสีเทาเนี่ยมันแตกต่างกันนิดนึงนะ เห็นไหม สีเทาของ 992 เนี่ยที่เป็นแบบ OG เลยเนี่ยมันจะมีความ ผมว่ามันดู เข้มกว่านิดนึงอ่ะมันมีความ muted กว่าหน่อยนึงอ่ะด้านๆกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเป็นของ 993 ปุ๊บเนี่ยของคู่นี้โดยเฉพาะนะ เพราะว่าถ้าเป็น 993 OG เนี่ยก็จะสีเหมือน 992 นะครับ แต่ว่าพอเป็นคู่นี้มันดูมีความสว่างกว่า ผมก็ว่ามันก็แปลกดีนะครับ ก็เลยจัดมานะครับ แล้วก็ทุกคนดูนะ เขาจะมีความ เป็นแบบ หนังกลับ suede ที่มันมี hairy อ่ะ มันจะมีความขนขนยาวๆ เพราะว่าของ New Balance ส่วนมากถ้าเกิดเป็นตัว OG นะครับ เขาจะขนเตียนๆ เนี่ย อย่างคู่เนี้ย เห็นไหมขนมันจะสั้นมาก มันจะ smooth มาก มันจะนุ่มละมุน แต่ว่า พอเป็นอันเนี้ยมันนุ่มละมุนเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาจะมีความยาวขึ้นมา แล้วก็สว่าง ผมว่ามันมีความอมฟ้าๆนิดนึง ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็จะเป็น mesh นะครับ ก็เป็นรูกว้างๆแบบนี้ อันเนี้ยโปร่งกว่า 992 นะ ผมว่าเนี่ยถ้าเกิดเราดูดีๆนะ เราจะเห็นแบบแสงมันจะ สอดส่องเข้าไปข้างในได้นะครับ แล้วก็ พวก outsole นะครับ midsole ต่างๆ ก็เป็นสีออกครีมๆหน่อย มีเทคโนโลยี Absorb นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ ใครทราบก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็เชือกเนี่ย เชือกจะเป็นสีครีม จริงๆเขาให้มา 2 สีนะ จะมีสีครีม แล้วก็สีขาว แต่ผมรู้สึกว่าสีครีมเนี่ยมันเข้ากับคู่นี้ดีกว่า เพราะว่าตัวรองเท้ามันออกมีความ ออก warm tone หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ด้านหลัง ก็มีโลโก้ USA นะครับ เพราะว่าเป็น 993เนี่ยก็เป็น Made in USA อยู่แล้ว แล้วก็มีคำว่า New Balance ตรงนี้ แล้วก็มีเขียนคำว่า 993 บริเวณตรงนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักหน่อยนะครับ พื้นก็เป็นสีดำเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่าง รวมถึงข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยผมว่านี่มันแตกต่างกับรุ่นธรรมดา เพราะว่าอย่างรุ่นธรรมดา ทุกคนลองดูนะ ว่ามันจะเป็นแบบ ผ้าที่มันเนียนๆไป มันเป็นผ้าที่มันแบบ มันไม่ได้ มี texture อะไร แต่ว่าพอเป็นของ รุ่น 993 รุ่นนี้นะครับ ที่เป็น Grey Driftwood เนี่ย มันจะเหมือนมีขนๆเพิ่มเติมขึ้นมา ผมพยายามโฟกัสให้ดูแล้วกัน เนี่ยมันจะมีขนๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็เลย แตกต่างกว่ารุ่นปกติ ด้านในพื้น insole นะครับ ก็จะเป็นพื้นสีครีมๆซึ่งเปื้อนง่ายมาก พื้นสีครีมของตัว 993 นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเปื้อนง่ายจริงๆนะครับ เนี่ยทุกคนลองดูนะ ผมใส่ไปแค่2ครั้งเองอะ พอมันครีมอะมันเปื้อนแล้วอะ insole ข้างในก็ยี่ห้อเดียวกันกับของ 992 นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็น outsource หรือว่าเป็นของ New Balance ทำเองนะครับ เพราะอีกจุดหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือบริเวณ ตัว ลิ้นนะครับ ลิ้นก็มีเขียนคำว่า 993 แล้วก็เป็นธงอเมริกาอยู่นะครับ อีกอย่างนึงที่อยากพูดถึงเรื่องของทรงนะครับ ทรงตัวเนี้ยเขาจะเรียวกว่าพวก 992 นะ เนี่ยผมเทียบให้คุณดูเลย เนี่ยในไซส์เดียวกัน 9 เหมือนกันนะครับ มันจะมีความเรียวกว่านิดนึง ไม่แน่ใจว่าในกล้องมันรู้สึกว่ามันแตกต่างหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเรียวกว่านะครับ เรื่องของไซส์นะครับ พวกนี้สามารถใส่ตรงไซส์กับพวก 990 V อื่นๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตรงกับ 992 ได้เลยนะครับ มาผมพูดถึง reference ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมใส่ 9 US แทบจะทุกโมเดลของ New Balance เลยนะครับ พวก 530 550 อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ก็คือใส่ 9 US ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก 1906 2002R หรือว่า 860 V2 เนี่ยผมจะบวกไปครึ่งไซส์เป็น 9.5 นะครับ ก็ไปลองดูว่าคุณน่าลองใส่ไซส์ไหนกันนะครับ ความสบายผมให้ประมาณสัก 7 เต็ม 10 นะ ผมว่าโอเค สบายกว่าพวก 992 แบบที่ผมรีวิวกันไปคลิปก่อนนะครับ ถามว่าสบายประมาณไหน ผมให้ feeling ประมาณสักเหมือน 990 V3 V4 อะไรประมาณนั้นนะครับ ถามว่ามันสบายเท่า V6 ไหมต้องบอกว่าไม่นะ เพราะ V6 เขาแบบมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่แบบเดินปุ๊บแล้วมันเด้งมากกว่านะครับ ส่วนนี้ผมว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะการเอาไปเดินได้ ไปเดินยาวๆได้ ผมว่ามัน support เท้าได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่า New Balance เนี่ยที่ไปเดินยาวๆได้ดีสุดผมก็ยังคงแนะนำเป็นพวกแบบ 990 V5 เนาะ แล้วก็ V6 เหมือนเดิมเลยนะครับ คู่นี้แต่งตัวได้ง่ายมาก เพราะว่า สีเขาสีเทามันแต่งตัวง่ายอยู่แล้ว แล้วก็พอมันเป็นสีน้ำตาลแซมแบบนี้ผมเลยรู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเข้ากันอย่างลงตัวแปลกๆนะครับ ก็เลยมาแนะนำรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนขายเท่าไหร่นะ ก็ไปลองดูแล้วกันว่าเขาขายประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณสัก 7-8 พันถ้าเกิดไป pre-order อะไรแบบนั้นนะครับ ผมก็มีร้านเพื่อนๆที่ pre-order เยอะเหมือนกันก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผมซื้อบ่อยก็มี Ken Sneaker มี Jack Sneaker อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นร้านเพื่อนผมไปลองสอบถามกันดูได้แล้วกันนะครับ EP นี้ฝากไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปกับการ on feet กับคู่นี้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบายครับ